ข้อที่ 12 ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งต้องการจัดแสดงเสื้อกระโปรงแล้วก็กางเกงของสตรี โดยใช้หุ่นโชว์หน้าจัดแสดง ถ้าห้างสรรพสินค้าดังกล่าวมีเสื้ออยู่ 12 แบบ กระโปรง 8 แบบ และกางเกง 6 แบบ โดยที่กระโปรงและกางเกงเนี่ยไม่ใส่พร้อมกัน จะมีวิธีในการจัดชุดเสื้อผ้าสำหรับหุ่นโชว์เนี่ยได้ทั้งหมดกี่วิธี เงื่อนไขเลยก็คือ กระโปรงและกางเกงครับ ไม่ใส่พร้อมกัน สิ่งที่โจทย์สนใจนะครับก็คือ วิธีในการจัดชุดเสื้อผ้านะครับสำหรับหุ่นโชว์ ข้อนี้นะครับจะมีขีดอยู่ 2 ขีด ขีดแรกนะครับ หมายถึงเสื้อ ขีดที่ 2 นะครับ หมายถึงกระโปรง แล้วก็นะครับไปบวกกับ ขีดแรกเนาะก็คือเสื้อ ขีดที่ 2 นะครับ ก็คือ กางเกง ที่มันแยกแบบนี้นะครับ เพราะเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้ก็คือกระโปรงและกางเกงไม่ใส่พร้อมกันครับ เสื้อมี 12 แบบ กระโปรงนะครับ มีอยู่ 8 แบบ จับคูณกันครับ 12 คูณ 8 ได้ 96 แบบ เสื้อมี 12 แบบ กางเกงนะครับ มีอยู่ 6 แบบ จับคูณกันนะครับ 12 คูณ 6 ครับ 72 แบบจำนวนวิธีนะครับ ทั้งหมดเนาะ 96 บวกกับ 72 ครับ จะมีค่าเท่ากับ 168 ครับ วิธี